เกือบเลย นี่ฮะ ห้องนอนโหเตียงแบบ ยังกับพระราชา อันนี้เตียงของคนรับใช้นะฮะเนี่ยฮะเตียงคนรับใช้
คนรับใช้โอ้โห
อ่า นะครับ อันนี้ต้นนี่มาดูนี่นี่มีรูปภาพนี่นี่นี่แอร์ตัวเบิ่ม เหมือนแบบ แบบอะไรวะแบบเก่าๆอ่ะ เป็นแนวเก่าๆเป็นแนว
อืม
คลาสสิกคลาสสิกนะครับ
อืม
ไปไปเที่ยว
เดี๋ยวดูห้องน้ำห้องน้ำ
เอาห้องน้ำ เอาห้องน้ำใหญ่เบิ่ม
ใหญ่กว่าห้องนอนที่บ้านอีกนะคะใหญ่มาก
นี่อันนี้คือนอนได้คนหนึ่งอันนี้ก็ แบบมีแชมพูแชมพูด้วยไหนมาดูเลย มีแชมพูแชมพู คือใหญ่มากนะครับผม อันนี้ อะไรนะที่เก็บรองเท้าใช่ไหม ไม่รู้ นั่นแหละ
ไม่รู้เหมือนกัน
ประมาณนั้น
ตู้เย็น
ตู้เย็นนี่นี่มาดูตู้เย็น นี่มาดูมาดู เฮ้ย ตู้เย็น เฮ้ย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  มีนี่ด้วยอ่ะตู้เย็นอ่ะ ของใครไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในนี้ผมก็ จัดการแล้วกัน โอเค บ๊ายบายไปต่อกัน
นี่นะครับที่เรามาพักก็จะเป็นบ้านนะครับ พักได้ประมาณเกือบยี่สิบคนนะฮะนี่ฮะโอ้โห คนเยอะมากประมาณมาทริปนี้ประมาณยี่สิบคนนะครับ ด้านล่างก็คือ เนี่ยมีสระน้ำนะบ้านสามหลังนู้นก็คือของเราหมดเลยนะฮะเนี่ยสระน้ำด้านล่างก็จะเป็นห้องใหญ่ๆนะฮะนอนได้อีกหลายคนเลยนี่ธรรมชาติ นี่คนมา อ่ามีชั้นล่างชั้นบนอันนี้เป็นกับข้าวโอ้โห จัดเต็มจริงๆสายดองซีอิ๊ว ของทะเลกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกทอดนะฮะโอ้ย อันนี้คือเอามาเองนะเอามากันเองนะไม่ได้มีไม่ได้สั่งที่ร้านแต่ว่าที่นี่เขาก็จะมีบริการอาหารอยู่นะครับแต่ว่าบางทีอาจจะไม่จุใจแล้วเนาะเราเตรียมมาเองมัน มันสะใจกว่านี่กุ้งหอยปูปลานี่ โอ้สระน้ำสุดยอดเลยกินอิ่มแล้วขอไปรีวิวต่อเฮ้ยอะไร อ๋อ น้องอาร์มมีหัวจงหัวใจอะไรเธอ
อันนี้งาน
ไปฮะไปรีวิวต่อนะครับผมนะก็ เนี่ยจะพามาดูอันนี้ตรงหน้าบ้านนะครับผมนี่หน้าบ้านก็คือเนี่ยสองชั้นเมื่อกี้ที่ผมไปรีวิวห้องก็คือ ชั้นสองนะครับชั้นสองก็จะมีสามห้อง
บาทบ้าน
หมื่นห้า
หมื่นห้าทั้งหมดหมื่นห้านะครับบ้านหลังนี้ ตกดึกๆแล้วแบบเงาๆนั่งดูมองธรรมชาตินะฮะมองสระน้ำ ว่าไป
นี่นะครับก็ อื้อฮือ วิวนะครับ คือสุดยอดมากอยู่กลางเขานะครับ แบบว่า โอ้โฮ แล้วดูแบบมาพักจริงๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมพื้นที่เราเยอะมากเลยนะครับ ครับ ใครมาพักนี่จุใจแน่นอนนะครับ นี่ครับทางที่พักก็จะมีคาราโอเกะให้ด้วยนะครับ นี่ อ้าว อันนี้เดินมามีอะไรฮะ จะร้องเพลงเหรอครับ ปล่อยเขาร้องเพลงไป เราก็มาหลับมานอน ไม่ใช่มาพักมาผ่อนดีกว่านะฮะ เราไม่ใช่สายร้องเพลงนะครับ โอเค ไป นี่นะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ นี่เราก็มากินข้าวกันนะครับ อ่า ที่พักเนี่ยจะมีข้าวเช้าฟรีให้นะครับผม นี่ โอ้โห ครับ ข้าวเช้าก็สไตล์อเมริกันนะครับ ก็ทั่วไปมาตรฐานโรงแรมนะครับ ข้าวต้ม ไข่ดาวอะไรว่าไปนะฮะ นี่ครับผมกาแฟ นี่นะครับ ต่อมาเราก็มาเที่ยวเขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ โอ้ย บรรยากาศดีชื่นชมงานศิลปะไปแบบ อื้อหือ ฟินมากนะครับผมนะ โอ้โห ภาพแต่ละภาพนี่คือเป็นศิลปินนะฮะ สร้างขึ้นมาแบบใช้จินตนาการนะครับ แบบสุดยอดมาก แล้วดูธรรมชาติบวกกับงานศิลป์นี่คือแบบว่าไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาดูไปรื่นรมไปนะฮะ มันอารมณ์ดีมากเลยครับ นี่อะไรเนี่ย อ่า คือเยอะนะฮะ เยอะมากเลยนะครับผม อ้าว โดนใช้ถ่ายรูปอีกแล้ว อ้าว ต้องไปถ่ายรูปก่อนนะครับ ไป นี่นะครับ โอ้โห ก็ ก็แล้วแต่จินตนาการของคนนะฮะ นี่ครับ อื้อหือ โอ้โห แต่ละภาพ แต่ละรูปปั้นนะ ต่อไป เอ่อ เขาไม่ให้ถ่ายวีดีโอนะครับ ก็จะเป็นรูปเนาะ โอเค นี่ก็ อ่าฮะ น่ารักจังนะฮะ <chuckles> นี่ครับ เป็นของศิลปินต่างๆนะครับ เป็นความคิดสร้างสรรค์นะฮะ อื้อหือ ก็สุดยอดนะครับ มีอารมณ์สุนทรีดีมากเลยในเนี้ยนะฮะ อื้อหือ อ่า วันนี้อากาของอาจารย์เฉลิมชัย โอ้โห สุดยอดสวยเป็นเอกลักษณ์นะครับ เนี่ยครับ อืม อันนี้ไม่ใช่นะ โอเค อ่า มา ต่อมา มาวัดนะครับ หลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะครับ นี่ ใหญ่มากเลยนะครับ รูปปั้นที่ใหญ่มากนะฮะ โอ้โห สุดนะครับ สุด
ถึงแล้วครับหลวง
บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
หลวงพ่อทวด
อื้อฮือ อะไรเนี่ย อืม คือมันอยู่กลางเขาอะ มันแบบว่า มันดีอะครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนครับ
ไปไหน
ก็อยากให้มากัน
ตอนนี้กำลังจะไปหา
และความแค่ตั้งนะคะ
ไอ้ไข่
เข้าชมฟรีค่ะ หรือท่านจะกราบไหว้ขอพรในไข่
ไข่
ขอเชิญด้านซ้ายมือองค์หลวงพ่อทวด แข็งแรงยั่งยืนนาน สุขสำราญโชคดีตลอดไป คือศิษย์หลวงพ่อทวดครั้งธุดงค์มาที่วัดร้างที่จังหวัด
โอนก็ได้ โอนได้ไหมคะ แต่นี้ก็อยากกิน อืม
เว้ยไอ้ตัวนั้นด้วยตัวนั้นมันจะบ้า จะบ้าข้างแล้วตัวนี้
ไหน
ตัวนี้หิวมากเลยอะ
หิวมากแล้วใช่ไหมไหนตอนนี้เหรอ
จะเป็นบ้าแล้ว
หืมตอนนี้เหรอ
มัน <laughs> ไม่ได้กินตั้งหลายตัว
นี่นะครับเป็นร้านอาหารร้านชื่อดัง ของเขาใหญ่นะครับ แต่ว่าชื่ออะไร ผม ผมจำไม่ได้ครับผมลืมแล้ว อันนี้บรรยากาศ โอ้โห น้ำตก สุดยอดไปเลย นะครับ นี่ โอ้โห อากาศดีมากนะครับ คือสุดยอดมากกลางดงกลางป่านี่ครับ นี่ครับกับข้าว นะฮะ โอ้โห รสชาติดีนะครับ อืม มากินกันเป็นหมู่คณะ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอการไปเขาใหญ่ประมาณนี้นะครับ